ตรงนี้ก็จะลมแรงหน่อย ที่ใกล้ๆบ้านสุนั่นแหละ Noorderplassen Strand มันก็จะเป็นชายหาด เนี่ยค่ะ ตรงนี้มันก็จะเล่นได้เนาะ ตรงนี้เล่นได้ค่ะ เป็นลานดีเลย ที่ได้มาสำรวจเส้นทางให้แล้วนะคะ ที่พรุ่งนี้ อันนี้คือเป็นตัวอย่าง แล้วก็ลองรับไปพิจารณากันก็แล้วกันนะคะ ตรงมุมตรงนี้ ตรงนี้เป็นทางโฮคริง แล้วเข้ามา ตรงทางแยกนี่เลยค่ะ ตรงวงเวียนก็เลี้ยวขวา มันชื่อถนนตรงที่เราจะจอดรถอะ มัน มันไม่มีชื่อ แต่ว่าถนนที่จะใส่ตรงนี้ ตรงนี้ได้แล้วก็มีที่จอดรถอันแรกตรงนี้ แล้วก็ตรงไปก็มีที่จอดรถอีกที่หนึ่ง ซึ่งว่าสะดวกสบายมาก และดูนะ เงียบสงบดีค่ะ ตรงมุมตรงนี้ก็มีดอกไม้สวยๆเลย ตรงนู้นก็มีค่ะ เอาเป็นตัวอย่างก็แล้วกัน ตรงนี้ก็เดินไปได้ ถ่ายรูปข้างหลัง แต่ต้องระวังหน่อย พี่กลัวว่าตรงนี้มันจะเป็นน้ำแล้วก็แบบหล่นลงไปปุ๊บเลย แต่ไม่ใช่ค่ะ ต้นแมลงหนอน ยุงยังไม่มี ยังไม่ค่ำ เนี่ยเดินมาได้ แล้วเราก็สามารถที่จะถ่ายรูปได้ อ่า สวยเลยค่ะ อืม เป็นนางแบบให้ก่อน สวยนะ สวยนะ โอ้ย ดอกแบบพิเศษมากเลยอะ กลีบดอกเป็นมันเลี่ยมเลย นะ สีเหลือง สวยค่ะ ดอกไม้ริมทาง แต่ความสวยไม่ได้ริมทางเลยค่ะ นะ สวยนะ นี่ แล้วพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเหวี่ยงฮูลาฮูปกันตรงริมน้ำเสร็จ พอเป็นแล้วก็จะให้รางวัลมาถ่ายรูปตรงนี้กัน ดีไหม ดีไหม เนาะ แดดส่องแล้วพรุ่งนี้อากาศดีกว่าวันนี้อีก สวยจริงๆ เนี่ยแหละ เราก็มีดอกไม้ริมทาง ดอกไม้ป่าอย่างเงี้ยแหละ ที่ได้ชื่นชมกันในช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิ ดอกสิงโตก็มีค่ะ ฟันสิงโต แห้งๆ มีไม่มาก จับปุ๊บหล่นเลย ไม่ ไม่ทันให้ได้เป่าเลยอะเนาะ ธรรมชาติ นะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ นะเงียบสงบด้วยนะคะ รถผ่านน้อยค่ะตรงนี้